ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและ partner ลาชูเล่ เข้าสู่งาน LaChule Next นะคะปลดล็อกธุรกิจสู่อนาคตด้วยนวัตกรรมและ AI
การทำการตลาดหรือการทำธุรกิจในยุคใหม่นี่ฮะเราขาดในเรื่องของนะเทคโนโลยีสมัยใหม่ไม่ได้เลยนะฮะเราจะได้ยินกันบ่อยๆทุกวันเนี่ยเราได้ยินกันบ่อยบ่อยมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆคำว่า AI อะไรขึ้นต้นก็ AI ลงท้ายก็ AI
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะก็เรื่องนี้มันเป็นเรื่องง่ายๆนะ เอาจริงๆทุกคนครูเป็นใครมาจากไหนก็ตามนี้นะ ถ้าอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับ AI ค่ะครูนิต้ามีลงคลิปทุกวันเลยนะคะ ก็ AI เนี่ยมันเปลี่ยนตลอดครูนิต้าแนะนำนะคะว่าเราไปติดตามกันได้นะคะ ว่าครูก็จะมีลงคลิปสอนเทคนิคนู่นนี่นั่นนะคะ ทุกคนใช้ AI แล้วแน่นอน ทำไมครูถึงมั่นใจอย่างนั้นรู้ป่ะ ทุกคนมีโทรศัพท์มือถือใช่ไหม ทุกคนมีโทรศัพท์มือถือ วันนี้ถ่ายรูปหรือยัง หน้าเนียนเปล่าตอนถ่ายรูปเนียนขาวใสเลยนะคะมี AI นะคะ วันนี้ใช้ Google Map หรือ GPS มางานกันไหมคะ ใช้ Google Map มี AI นะคะ ดู Facebook TikTok YouTube อะไรโซเชียลมีเดียกันบ้างหรือยัง ครึ่งวันนี้ต้องดูแล้วแหละ <laughs> นะคะ ดังนั้นที่คุณนิต้าเขียนอยู่ข้างในตรงนี้นะคะ ทั้งหมดมี AI ดังนั้นโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันทุกอย่างมี AI ค่ะ AI เป็นเรื่องรอบตัวเรา ไม่ใช่เรื่องใหม่ ดังนั้นถ้าใครถามเราว่าวันนี้เราใช้ AI ยังต้องตอบว่า ใช่แล้วค่ะวันนี้ทุกคนใช้ AI กันแล้วทุกคนแน่นอนนะคะ เขาเรียกไงถ้าวิชาการเลยเนาะก็ตามเนี้ย แต่ถ้าให้คุณนิต้าสอนแล้วให้ทุกคนเข้าใจวันนี้ตอนนี้เวลานี้ในวินาทีเดียวครูจะย่อยให้เหลือแค่นี้ค่ะ AI คือสมองคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์จริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เวลาเราใช้งานมันสมัยก่อนเนาะเราจะพิมพ์บอกแบบพิมพ์Word Excel นู่นนี่นั่นคือเราให้ข้อมูลเขาอย่างเดียว นึกออกไหมคะคอมพิวเตอร์สมัยก่อน มันไม่มีสมองมันจำอย่างเดียวเป็นสมองแบบจำอะจำอย่างเดียวเราบอกอะไรก็จำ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 นะคะ แต่พอมันเป็น AI มันกลายเป็นสมองคอมพิวเตอร์ คือพอเราบอกอะไรไปมันเริ่มคิดตอบกลับเราเลยด้วยนึกออกคุณนิต้าสอนนักเรียนในคลาสหลายท่านมากๆค่ะแบบในคลาสอย่างเงี้ยคนที่สำเร็จคือคนที่คิดไอเดียเราก็ไปใช้ AI สั่งให้ AI นึกออกไหมเราแข่งกันที่สิ่งนี้แล้วค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้ตอนนี้สมมติว่าครูต้องการ ภาพผู้หญิงทาครีม ทำโฆษณาสมมติคุณอยากจะทำโฆษณาครีมสักหนึ่งอันนะคะ ครูคิดว่าอยากได้ภาพผู้หญิงทาครีมแต่เพื่อนครูอาจจะคิดว่าเฮ้ยอยากได้ผู้หญิงที่แบบเล่น surfboard อยู่แล้วทาครีมไปด้วยไอ้นี่ไอเดียล้ำนึกออกปะคอนเทนต์เขาปังกว่าครูไหมคะ ดังนั้นเราแข่งกันที่ทุนไหม แล้วแข่งกันที่ทุนไหมเราต้องใช้เงินปะ เจ๋งมากครูบอกเลยนะว่ายุคนี้เป็นยุคที่ใครทำธุรกิจแล้วเข้าใจ AI คุณจะไปได้ไวกว่าคนอื่นอย่างแน่นอนเราไม่จำเป็นต้องใช้ทุนเราไม่ต้องเป็นต้องคนแบบ ที่มีทีมใหญ่โต ครูนิต้าทำบริษัทนี้นะคะครูมีแต่ outsource นะครูเป็น solopreneur นะคะเข้าใจคำว่า solopreneur เนาะ solopreneur คือนายตัวเองพวกคุณเป็น solopreneur คือคนที่เป็นนายตัวเองคนเดียวทำแบบ solo solo คุณนิต้าจ้าง outsource ทุกอย่างนะคะคุณอยากจะใช้อะไรคุณจ้าง outsource ข้างนอกเอานะคะคุณไม่เลี้ยงพนักงานข้างในแบบเยอะๆเลยเพราะว่า เมื่อกี้ก็คุยกับท่านประธานนะคะบริหารคนเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากอันดับต้นๆเหมือนกันนะคะครูก็ลดความยุ่งยากเรื่องนี้ AI ช่วยครูเรื่องนี้ได้เยอะมากแล้วพวกคุณก็เช่นเดียวกันครูเชื่อว่าวันนี้พวกคุณจะได้ใช้ AI ในแบบที่ คนสำเร็จในโลกนี้ใช้กันนะคะโอเคไป
จะขาดไม่ได้เลย รองรับระเบียบเครื่องมือที่ดีแล้วสำคัญที่สุด นี่คือสำคัญที่สุดคือหัวใจมันนะมันอาจจะยังไม่ที่สุดนะแต่มันสำคัญมากๆก็คือนวัตกรรมแห่งการ ผลิตและนวัตกรรมของ AI Hybrid ในสไตล์ของลาชูเล่มันเป็นอย่างไรมาดูตัวแรกกัน ทำไมจึงเป็นลาชูเล่ AI Hybrid มันมาสอดคล้องและมันเป็นมาพร้อมกับในเรื่องของนวัตกรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับ ยุคนี้เป็นยุค AI ถูกไหมครับ ลาชูเล่ออกผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้มามันเป็นยุคของ AI ด้วย นี่เกรดพรีเมียม เน้นการส่งออกเน้นไฮโซโบใหญ่เลย นะฮะสารสกัดที่เพิ่มเติมมาเห็นไหมครับ ตัวนี้ยังอยู่เดิมอยู่ เขาเรียกว่าสบู่น้ำนมม้าหน้าเด็กนะที่เป็นนะดูแลในเรื่องของระดับเซลล์ริ้วรอยบอกเลยว่าถ้าเก่งคนเดียวแล้วนะครับไม่สามารถสร้างทีมงานได้ขายเก่งคนเดียวไม่รอดครับ เจ็บไข้ได้ป่วยเข้าไปมีงานขาวดำขึ้นมาคุณไม่มีรายได้คุณไม่ออกรายสดคุณไม่สามารถจะสร้างรายได้จากตัวนี้เลยนี่คือเหตุชัดเจนมาก สองครับขายอย่างเดียวไม่ได้ทำให้เติบโตแบบยั่งยืน ขายอย่างเดียวสำเร็จคนเดียวเอายอดของลูกค้ามาเข้ายอดของตัวเองไม่เป็นผล อย่างมากให้มีสินค้าดีแค่ไหนสารสกัดดีแค่ไหนนวัตกรรมดีแค่ไหน นะครับกลับไปเลยนะครับ ต้องสร้างทีมสร้างใครทั้งแนวกว้างแผนของเราเนี่ยทั้งแนวกว้างและแนวตั้งและวันนี้นะครับเราได้ปรับ เปลี่ยน รูปแบบที่ทำง่ายขึ้น ขายง่ายขึ้น